สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับเที่ยวเช่นเคยกับการอัปเดตรถยนต์เข้าใหม่ของทางช่องกันในครั้งนี้นะครับครั้งนี้อาจจะดูแปลกตานิดนึงว่าทำไมต้องถือโทรศัพท์อยู่ตรงนี้นะฮะก็คือไมค์ wireless ที่เคี่ยวใช้อยู่ประจำเนี่ยมันเสียเท่านั้นเองครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยแล้วกันครับวันนี้ครับเป็นรถที่ต้องบอกว่าเอาใจคุณพ่อบ้านแม่บ้านเอาไว้จ่ายตลาดเอาไว้ใช้งานในเมืองใช้งานสั้นๆแล้วกันนะครับด้วยความที่เป็นรถยนต์เล็กกระทัดรัดเป็นแบบฮัชแบ็กห้าประตูครับ หลายๆท่านเนี่ยบางท่านคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะซื้อรถคันนี้เนี่ยไปให้ทางลูกหลานใช้เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความหรูหรานะครับเพราะว่าแน่นอนครับแบรนด์นี้แบรนด์ Mercedes-Benz เป็นแบรนด์ที่มีความหรูหรามาพร้อมกับสมรรถนะนะฮะแล้วก็ ความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมไปด้วยนะครับนั่นก็คือรถยนต์ Mercedes-Benz A-Class เอ หนึ่งแปดศูนย์ นั่นเองนะครับโฉมนี้จะเป็นโฉมเจเนอเรชันที่สามนะครับ ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดหก ครับราคาของคันนี้เนี่ยถูกมากๆครับเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับในส่วนของรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามไปชมกันได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดความน่าสนใจของรถยนต์ Mercedes-Benz A-Class เอ หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้กันครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว A-Class โฉมเจเนอเรชันที่สามนะครับ คือโฉมที่สามของตระกูล A-Class จากทาง Mercedes-Benz ครับ รหัสโครงสร้างตัวถังเนี่ย ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดหก ครับ ตัวนี้จะเป็น A-Class ตัวเริ่มต้นครับ ใช้รหัสว่า เอ หนึ่งแปดศูนย์ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่สมรรถนะเครื่องยนต์ก่อนเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ ตัวนี้ไม่มีโช้คอีกนะครับ จะต้องเอาขาเนี่ยมาค้ำลักษณะนี้นะครับ โอเคโอ้กว่าจะเปิดฝากระโปรงได้เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันฮะ ตัวเครื่องยนต์จะใช้เป็นเครื่องยนต์ขนาดความจุ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี สี่สูบครับมาพร้อมกับเทอร์โบฮะให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้าครับแรงบิด สองร้อย นิวตันครับอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยตีซับประมาณ แปดเก้า วินาทีนะครับความเร็วสูงสุดเหยียบได้ประมาณสักร้อยไปปลายสองร้อยได้อยู่ครับอัตราสิ้นเปลืองอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยด้วยความที่เครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยเป็นบล็อกที่มีเทอร์โบหัวฉีดแรงดันสูงแล้วนะครับจะประหยัดน้ำมันโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่นะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับโหมดการขับขี่ของผู้ขับขี่เองด้วยครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับรถยนต์ Mercedes-Benz A-Class คันนี้เป็นโฉมเจเนอเรชันที่สามนะครับ ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดหก และตัวนี้เนี่ยเป็นตัว A-Class ตัวเริ่มต้นรหัส เอ หนึ่งแปดศูนย์ ครับ ไฟหน้าเนี่ยจะได้ชุดไฟหน้าที่เป็นแบบฮาโลเจนแบบนี้นะฮะชุด part กันชนเนี่ยก็จะเป็น part กันชนแบบปกติ standard ไม่ใช่ เอ เอ็ม จี ครับกระจังหน้าจะเป็นแบบครีบรีดอากาศสองชั้น ดีไซน์ทันสมัยจาก Mercedes-Benz นะครับโลโก้ Mercedes-Benz รูปดาวอยู่ตรงกลางนะครับมาดูที่ body ด้านข้างครับ บอดี้ด้านข้างครับโดดเด่นด้วยลักษณะโครงสร้างตัวรถที่เป็นแบบฮัชแบ็กห้าประตู เป็นแบบ city car ครับ คล้ายๆกับเป็นอีโคคาร์แต่มีขนาดความใหญ่ที่ใหญ่กว่าอีโคคาร์ครับทำให้ห้องโดยสารเนี่ยไม่ได้เล็กมากจนเกินไปครับ สามารถที่จะนั่งได้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กครับ ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายครับ แล้วที่สำคัญคือท้ายเนี่ยสั้นทำให้มีความคล่องตัวในการขับขี่ใช้งานในพื้นที่คับแคบครับ ตัวล้อเองเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับ ลายนี้จะเป็นลายเดิมจากโรงงานนะฮะ ตัวยางเนี่ยค่อนข้างใหม่ดอกค่อนข้างเต็มอยู่ครับ แน่นอนครับตัวรถตัวนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบสี่ ครับ ฉะนั้นเนี่ยดีไซน์ความใหม่เนี่ย ยังเปรียบเสมือนกับรถใหม่ป้ายแดงเองเลยนะครับ ด้านท้ายโดดเด่นด้วยลักษณะตัวรถที่ตัดลงลักษณะนี้ครับ จะไม่ได้มีบอดี้ที่ยืดออกมาเหมือนรถเก๋งปกติครับ ด้วยความที่เป็นรถแบบฮัชแบ็กห้าประตูครับ จึงทำให้ท้ายเนี่ยตัดมาลักษณะนี้นะครับ ด้านด้านท้ายเนี่ยจะเป็นพื้นที่เก็บของที่มีอยู่เยอะพอสมควรนะครับ ถ้าไม่พอเนี่ยเบาะสามารถพับได้ครับ ข้อดีของรถยนต์ลักษณะนี้เนี่ย เบาะของรถเนี่ยสามารถที่จะพับเก็บของได้มากกว่ารถเก๋งปกติ แล้วเพดานหรือลักษณะของโครงสร้างส่วนบนของตัวรถจะมีลักษณะความสูงมากกว่ารถเก๋งปกติครับทำให้มีความอเนกประสงค์ใช้งานในเมืองได้อย่างสะดวกสบายนะฮะแล้วก็เก็บของได้อย่างหลากหลายมากเลยนะครับ ตัวนี้จะมีกล้องมองหลังด้วยนะครับ part กันชนจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับปลายปลายท่อเสียเนี่ยออกคู่จากโรงงานแบบนี้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นโฉม เอ หนึ่งแปดศูนย์ หรือ A Class ก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ ก่อนปรับโฉมจะเป็นไฟท้ายลักษณะนี้ครับ รถที่มีขนาดเล็กขนาดนี้ครับ ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะ concern หรือกังวลในเรื่องของพื้นที่ห้องโดยสาร เดี๋ยวเคี้ยวจะลองเข้าไปนั่งให้ดูนะครับ ว่าเคี้ยวเนี่ยเป็นผู้ใหญ่อายุเอ่อไม่ใช่อายุเลยครับ ความสูงเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรฮะ น้ำหนักตัวก็เจ็ดสิบแปดลักษณะอย่างแรกเลยเบาะเนี่ยโอเคครับ ด้วยความที่เป็นรถ city car body เล็กครับ ลักษณะของเบาะเองเวลานั่งเต็มๆอะฮะพิงเต็มแบบตั้งตรงนะครับ พื้นที่ระหว่างเบาะกับข้อพับเนี่ยจะเหลือเยอะนิดนึงครับ เพราะว่ามีการออกแบบเบาะรองนั่งเนี่ยที่สั้นกว่ารถเก๋งปกติครับ แต่ก็จะมีการเว้าเบาะคู่หน้า ให้มีการเว้าเพื่อให้เราเหลือพื้นที่ บริเวณเหนือเข่าเนี่ยให้มากนะครับ ส่วนเพดานด้านบนเนี่ยจะอาจจะเตี้ยกว่ารถรถที่เป็นเก๋งด้วยซ้ำครับ แต่ว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยอาจจะเหมาะกับการใช้งานในเมืองในพื้นที่คับแคบเป็นหลัก ฉะนั้นภาพรวมการดีไซน์เนี่ยจะดีไซน์มาให้ตัวรถมีลักษณะที่เล็ก แต่ก็ยังสามารถใช้งานได้ครับ แล้วก็ตัวเบาะเองเนี่ยจะถูกตกแต่งเป็นหนังนะครับ หนังสลับด้วยผ้า จะมีส่วนที่เป็นผ้าเนี่ยอยู่บริเวณตรงกลางครับ ตรงผ้าเนี่ยมีประโยชน์ตรงที่เวลาจอดตากแดดเบาะผ้าจะไม่ร้อนครับ มันจะไม่ร้อนเหมือนเบาะหนังครับ แต่ภายในก็ยังได้ความสปอร์ตและก็หรูหราจากทาง Mercedes-Benz นะครับ รถยนต์ Mercedes-Benz เอ หนึ่งแปดศูนย์ หรือ A Class โฉมเนี้ยเป็นโฉมที่ เคี่ยวเริ่มรู้สึกชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบมากกว่า generation แรกกับ generation ที่สองครับ พอเป็น generation ที่สามเนี่ยมันมีความหล่อมากยิ่งขึ้นครับ ทันสมัยมากยิ่งขึ้น แล้วหลายคนคงบอกว่าขับรถยนต์ Mercedes-Benz เนี่ยจะดูแก่ใช่ไหมฮะ แต่พอปรับโฉมใหม่ๆ generation ใหม่ๆเนี่ยมันทำให้รถนั้นดูวัยรุ่นมากยิ่งขึ้น ดูหนุ่มมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ การตกแต่งจะเน้นพลาสติกที่มีความคงทนครับ พวกนี้ฮะประโยชน์ของพลาสติกแบบนี้อายุการใช้งานจะยาวครับ การตกแต่งของรถยนต์ Mercedes-Benz A-Class จะเน้นวัสดุที่เป็นพลาสติกที่ค่อนข้างคงทนนะครับ พลาสติกหรือการหุ้มหนังลักษณะนี้เนี่ย มีอายุการใช้งานที่ยาวนานครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยลอกไม่ค่อยสึกหรอครับ เดี๋ยวตามมาดูด้านในรถเลยครับ สำหรับภายในรถยนต์ของ Mercedes-Benz ตั้งแต่ปีประมาณสัก สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ขึ้นมาครับ ภายในเนี่ยดูสวยงามและทันสมัยมากยิ่งขึ้นกว่า Mercedes-Benz โฉมก่อนหน้านี้ ได้ปรับลุคปรับภาพลักษณ์ของ Mercedes-Benz ให้ดูหนุ่มมากยิ่งขึ้น ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับ เหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นครับพวงมาลัยจะเป็นแบบหุ้มหนังทรงสปอร์ต เอ็ม จี แบบนี้นะฮะ ถือว่าสวยงามและสปอร์ตมากๆนะครับ ภายในจะเน้นพลาสติกที่ค่อนข้างคงทนครับ พลาสติกพวกนี้ฮะประโยชน์ของเขาเนี่ยลูกค้าเอาไปใช้งานสามารถที่จะใช้งานได้อย่างระยะเวลานานโดยที่พลาสติกไม่มีการหลุดลอกใดๆเลยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นชุดควบคุมไฟนี่ปกติฮะหน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอมัลติมีเดียสามารถดูข้อมูลของตัวรถ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ครับ ชุดควบคุมเครื่องเสียงก็ควบคุมเครื่องเสียงผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดการขับขี่ครับ แล้วก็ปุ่ม Eco นะฮะ ส่วนแอร์จะเป็นแบบ manual ปรับจากตรงนี้ได้เลย จะไม่สามารถแยกอุณหภูมิได้ครับ ที่วางแก้วอะไรพวกนี้จะเป็นพลาสติกที่คงทนครับผม ชุดควบคุมหน้าจอควบคุมผ่านตรงนี้ครับ อย่างที่บอกพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะฮะ หน้าจอมาตรวัดหลังพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบอนาล็อกครับตรงกลางจะเป็นหน้าจอ Multi Information Display ครับ สามารถที่จะควบคุมหน้าจอผ่านพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะฮะ เกียร์เนี่ย gen นี้จะเป็นเกียร์ที่เข้าหลังพวงมาลัยแล้วนะครับ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบเจ็ด speed ครับ ส่วนด้านซ้ายของพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นไฟเลี้ยวกับที่ปัดน้ำฝน แล้วก็ระบบควบคุมความเร็วของรถอัตโนมัติครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดและความน่าสนใจในด้านของราคาของรถยนต์คันนี้กันครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรายละเอียดและความน่าสนใจของรถยนต์ Mercedes-Benz A-Class เอ หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบสี่ ครับ เป็นโฉมที่ สาม ครับ รหัสตัวถังเนี่ย ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดหก ฮะ เลขไมล์เนี่ยเพียงแค่ หกหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ราคาขายของรถคันนี้ครับ ขอขายถูกมากๆครับ เพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาเนี่ยพอๆกับรถญี่ปุ่นเลยนะครับ แต่เราได้ความหรูหรา ได้สมรรถนะ ได้ความปลอดภัยจาก Mercedes-Benz นะครับ อย่ารอช้านะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อรถยนต์ Mercedes-Benz เอ หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามขอรับรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูรถตัวจริงได้ตามช่องทางต่างๆ ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือครับ ศูนย์หกหนึ่ หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 ครับ หรือจะติดต่อพวกเราผ่านไลน์ก็ได้พิมพ์ at sign แล้วพิมพ์ KNOW Name ครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ และอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่มีรถยนต์อยากจะขายให้กับทางช่อง KNOW Name สามารถติดต่อส่งรายละเอียดรถของท่าน มาตามช่องทางต่างๆ ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กดติดตามช่อง KNOW Name เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว KNOW Name ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้เคี้ยวและช่อง KNOW Name ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ามาดูกันว่าเคี้ยวและช่อง KNOW Name จะนำรถรุ่นไหนมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันอีกแล้วพบกันครับ สวัสดีครับ